รับบทเป็นสวีเดน นอน ซึ่งประเทศส่วนใหญ่ได้ล่มสลายไปแล้ว ออด ออด โอ้ย เยอะ เยอะกองกำลังผม อาร์ตบา สวีเดน อันนา เป็นไงล่ะ slow motion จริงๆ นานานา วันใช้ไปหาแม่ด้วย น้องผมนะครับขึ้นมากับผม วู้ปี ผมจะทำให้ซาร์ดิเนียสลายแล้วว่าจะไปโจมตีกองทัพเรือที่เหลือในฝรั่งเศสนะครับ ออด ออดออด เล่นต่อแต่ไม่รู้ EP ไหนถ้าเราเล่นตื้อตอนเนี้ย เยอะ โอ้ my god สิ คง ลิสินลิสิงกด ยังไงฮะ รู้ร้องเพลงอะไร ดังแต่คงไม่ดังหรอกมั้ง ตึ๊ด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  ตุ๊ก ถ้าคนดูก็ ให้ลดคลิปแบบว่ากดมีใต้คลิปให้กดเริ่มไปดู7 นาทีให้ลดไปเดี๋ยวสัก ให้ลดไปสัก6 หรือ 5 นาทีก็ได้ครับแล้วแต่ท่านเลย แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย จะดูถึงตอนไหนก็ช่าง แต่ต้องดูให้จบนะครับ อ๋อ ที่จริงตอนแรกผมก็เป็นประเทศกากาตัวแหละ เล่นไปเล่นมากลายเป็นประเทศ ใหญ่ อยู่แค่เนี้ยคนเนี้ย ขอไปหยุดคลิปแป๊บนึงนะครับ กลับมากันครับ เรามาแบบอย่างรวดเร็ว พอกองศัตรู อ่อนแอลง มาสองคนไม่ได้ แล้ว ออสเห็นไหมครับ ใจกับสุขภาพผู้บริการด้วยหัวใจ คิดนะวิว ไม่ขึ้นมาอีกแล้วหยุดเลยจ้า อุ้ยไปยิงกองลังของฉัน ไม่กล้าสู้ฉันหรอกกองจ้า ฉันคือสวีเดนอะ ธงชาติสวีเดน หยุดเลยจะส่งไปฆ่าใครคะแล้วก็ไป แล้วก็หยุด ให้ท่าเรือของแกให้ได้ ฉันมาช่วยแล้ว เอวีโย ฉันจะยึดเมืองให้ได้ หยุดเลย เมืองฉันไม่ใช่เมืองของใคร เมืองของฉันรู้ไหมใจเนี่ยเมืองของฉันน่ะฉันยึดเมืองของแกแล้วไม่รู้หรอ โดนยิงให้กระเด็นซะ และฉันก็จะ ยิงมันด้วย โอ้ม ยิง ออส กองกำลังของฉันก็จะตายสู้ฉันไม่ได้หรอกวิ ฮิวิ วิฉันไปไหนวิ จะได้ยึดเป็นอาเลมงและแกก็มีหลังทหารตกจากบาเละเด็กจะทำให้ล่มสลายเลย อะไรก็ไม่รอด สี่ ครับ แฮปปี้ยุปปี้ ทำได้รู้ไหมฉันเก่งแค่ไหนเก่งเถอะ เก่งเกินไปแล้วไหม นอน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 วนเคย เสร็จ จะจัดการพวกกันนี้ให้กระเด็น ตายช่างมันไป เนี่ยมา ลุกลานเกาะอาจิโอโคซี่คุง ของเพื่อนฉันละ รู้ป่ะคือใคร ไม่รู้ดิ แฟนผมเองมั้ง กลับไปละ เปล่า โอ้ การสู้ครั้งรุนแรงนี้ นอตนอต อะ สู้ฉันไม่ได้ มันมีฉันเยอะขนาดไหนแกไม่รู้หรอก บูซ่าให้
ระวังหมาจะกัดหมาเราหมาบ้านเรารักอะ
ตายนะเจ้าบักก็เวนเดเว อืม โอเค ไปยูติก้าเลยฟาฟาเว ฆ่าฉันไม่ได้หรอกใช้ตูนิเซียแหละ จบเลยครับสำหรับไปแบบโอ้